ดวงรายวันวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่สุขนิยมและศิลปะบันเทิง โลกดูสดใสสวยงาม อยากแต่งตัวสวยๆ อยากกินของอะไร เหมาะกับงานวงการบันเทิง แฟชั่น หรือการพบปะสังสรรค์ การงาน ทำงานด้วยความสุข ไอเดียบรรเจิด งานด้านศิลปะ ครีเอทีฟ จะออกมาดีมาก แต่ระวังเรื่องความขี้เกียจหรือผัดวันประกันพรุ่ง จะทำให้งานไม่เสร็จตามกำหนด การเงิน ใช้เงินเก่งมาก หมดไปกับการซื้อความสุข เสื้อผ้า เครื่องสำอาง หรืออาหารหรูๆ แต่ก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ขัดสน โชคลาภมาจากเลขที่บ้าน หรือเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ความรัก คนโสด เนื้อหอมสุดๆ มีคนมารุมล้อม เลือกไม่ถูก ระวังรถไฟชนกัน คนมีคู่ หวานชื่นโรแมนติก แฟนเปย์หนัก แต่อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป สุขภาพ ระวังเรื่องน้ำหนักตัวขึ้น โรคเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ หรือฮอร์โมนแปรปรวน จิตใจฟุ้งซ่านเรื่องความรักและความสวยงาม อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวัง การหลงระเริงในกิเลส หรือความสนุกสนานจนลืมหน้าที่ความรับผิดชอบ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วทำให้เสร็จทีละอย่าง การเงิน แยกบัญชีเงินออมกับเงินเที่ยวให้ชัดเจน สรุปวันศุกร์ ข้อดี มีความสุข ร่ำรวยรอยยิ้ม ข้อเสีย ฟุ่มเฟือย ขี้เกียจ สิ่งที่ควรทำ ปาร์ตี้สังสรรค์ แบบมีขอบเขต ดูแลตัวเอง สิ่งที่ไม่ควรทำ ปล่อยตัวโทรม เลขนำโชค หก สาม ห้า การทำบุญ ถวายดอกไม้ของหอม หรือทำบุญกับเด็กกำพร้า ภาพรวม วันแห่งความรื่นรมและเสน่หา